นี่ สมกับความฝันของปู่เลย
อืมชัดเจนเลยเป็นบ่
ปู่ให้แบบชัดเจนแล้วครับผมท่านผู้ชม
บ่ได้บ่ได้เดาบ่ได้หยังยาก
บ่บ่ได้เดาว่าหยังยากเลยครับผมมารอบนี้ตัวเลขชัดเจนหมดเลย
เห็นชัดเจน ค่ะ
นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมพบกันกับผมบ่าวศักดิ์คักอรรถ
สวัสดีค่ะ
Channel นะครับผมวันนี้ผมกวีสุภาพรนะครับ มื้อนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมมาที่ ศาลปู่หมื่นนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งผมได้มาแล้วเทื่อนึงนะครับผม
แต่ก็ตอนนี้บ่ทันได้เป็นศาล
แม่นตอนนี้บ่ได้เป็นศาลหรอกนะครับ
เนี่ย มาที่เอ่อบริเวณที่ปู่หมื่นเพิ่นอยู่
ปู่หมื่นนะครับแต่ของเก่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเป็นศาลเอียง
ที่เพิ่นอยู่ แม่นค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเอาสังกะสีน้อยมามามุงไว้
ครับ แม่น ตัวนี้
กันกันแดดกันฝน
สังกะสีหน่อย แม่นนะครับผม นี่คือปู่หมื่นนะครับท่านผู้ชมครับเป็น ปู่หมื่นที่ให้โชคให้ลาภแม่น
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมครับผมมาแล้วเทื่อแรกตั้งแต่ต้นเดือนนะครับผมท่านผู้ชมแต่ว่าที่ได้มาอีกรอบสองนะครับผมมาย้ำ
มันบ่ทันคัก
มันบ่ทันคักปู่ไปเข้าฝัน
แล้วก็ ปู่ไปเข้าฝันเมื่อคืน
แม่น ปู่ไปเข้าฝันบอกว่าให้กลับมาหม้องนี้อีกแน่ นะครับผม
แต่ว่าปู่เว้าแบบปริศนาแรงแม่นบ่
แม่นในความฝัน
เออ
ที่บอกให้ฟังนะ
ในในในความฝันว่าปู่ว่าให้มาหม้องนี้ แล้วก็ในความฝันของปู่ปู่พามาเลย
อืม
ก็เหมือนกับตาเฮานั่นรู้สึกว่าเหมือนกับปู่น่ะอยากให้เฮามาเบิ่งอิหยังหม้องนี้หรือว่ามาย้ำตัวเลขให้
แม่น
เอฟซีเบิ่ง
มาย้ำตัวเลขบอกเพราะว่ารอบแรกเขาได้ตัวเลขไปแล้วนะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ก็ชวนอีกเป็นโค้งสุดท้ายเนาะของงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับท่านผู้ชม
โค้งสุดท้าย
เดี๋ยวมื้อนี้นะครับผมมาตามความฝันเลยนะครับผมเพราะว่าศาลนี่เป็นศาลใหม่
ศาลใหม่
ที่ผมเพิ่งเคยได้มานะครับท่านผู้ชมครับมาครั้งแรกแล้วตัวนี้เป็นครั้งที่สอง
ค่ะ
นะครับผมมามื้อนี้มาเบิ่งว่าปู่สิให้ตัวใดอาจจะจุดตัวเลขธูป อีกนะครับผมถ้าเกิดได้ตัวเก่าก็แสดงว่า เป็นตัวเก่าถ้าเกิดว่าตัวใหม่ก็คือท่านผู้ชมกับพิจารณาเบิ่งแสดงว่าปู่ให้สองชุด
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมามื้อนี้เนาะครับเนาะ สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้ชมครับ <coughs> เป็นจอมเป็นจอมปลวกโบราณ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ
จอมปลวกเก่า
บอกเลยว่าสุดๆเลยตรงนี้
นะครับผม โอ้ยหมอมาแล้วขนลุก
ไป
นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาบอกปู่ก่อนนะครับเนาะ นี่บรรยากาศตอนกลางคืนคือเก่าครับผมท่านผู้ชม นะครับ บรรยากาศตอนกลางคืน อยากเฮ็ดเป็นศาลให้ปู่เนาะ เฮ็ดเป็นศาลดีๆให้ปู่หน่อย ครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดานะครับ ปู่หมื่นนะครับท่านผู้ชม นะครับ เพิ่นบอกว่าปู่หมื่นเนี่ยให้โชคให้ลาภ
ขณะนี้เป็นเวลา สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มกว่าเลยครับท่านผู้ชมผมเพิ่งเดินทางมาฮอดนะครับ
ค่ะ
สี่ทุ่มกว่าแล้วนะครับ อ้าวบ่มีจานอีกบ่มื้อนี้
โอ้ยลืมอีกแล้ว
ลืมจาน
โอ้ยมาแบบฟ้าวๆว่าสิบ่มาแล้วเด้
ให้ฟ้าวๆ
ว่าสิบ่มากะกะ
ใจนี่
กะใจหนึ่งใจสองอยู่แบบว่า
เพราะว่า
คิด คิดคิดนำอยู่ว่า
อยู่
มาดีหรือบ่มาดีเนาะ
มันเป็นตะยานนะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ก็ต้องมานะครับผมมาตามความฝันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อให้เป็นกำลังแรงใจบ่าวศักดิ์คักอรรถและก็วิสุภาพรนำนะครับ ผมท่านผู้ชม นะครับ ผมก็เองก็เพิ่ง อ่าแล้วงานเนาะครับเนาะ ก็เด็กเนี่ยถ้าบ่มาก็บ่ได้เพราะว่าปู่ไปเข้าฝันวีสุภาพรนะครับ ปู่มีหยังสิบอกให้ฟังเนาะ
เปิดดิ
เสียงหยังวะแก๊ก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 อยู่
มันเป็นเรื่องธรรมชาติอ่ะอย่าปาก
ตอนนี้บ่มีลมบ่มีหยังนะอากาศนี่
อย่าปากอย่าปาก เอานิ่งๆเอาตั้งสมาธิ ระลึกถึงถึงศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่ามื้อนี้เฮามาขอในถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
แม่น เป็นจอมปลวกใหญ่เลยนะครับผม ปู่หมื่น แต่ว่าบางนางเบิ่งปูแล้วนางแนมเนาะ
ค่ะ
โอ้ปูเสียให้โชคให้ลาภปูเสซ่องเสียบ่ไงนึง
อันอันถูดน้ำนะ กอกกอกกอกยากอกยาผู้เฒ่ากอกยาโบราณ
เสียงนก ปาดปูได้สูบยาม่วนบ่ไงนึงกรอบบ่ไงเลย
ไฟลุกบึ่มๆเลยพี่น้อง
น้องใหม่ก็อยู่ในมือนี่แหล้วเอ้าท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านก็อธิษฐานนำกันด้วยครับเด้อเพื่อขอโชคขอลาภนะครับผมกับปู่หมื่นเฮานะครับผมอ่ะ ตั้งนะโมสามจบด้วยกันครับผม สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุเด้
สาธุเด้อ
อ ผู้เมือนผู้มีฤทธิ์ผู้มีเดช เอ่อให้ได้สมซาสมลือมื้อนี้ช่องเบาซักคักอโรดวิสุภาพร
แม่นครับ
ค่ะได้มาตามความฝัน
ตามความฝันเลย
ปู่ไปเข้าฝัน
มาหาปู่เธอแล้วปู่ก็ไปเข้าฝันเลย
ค่ะ ปู่ไปหา
อุ้ยบอกมาแล้วคนลุกเนาะ
อันบอกว่าให้มานี่ ก็เลยตามความฝันมา ปู่มีหยังสิบอกลูกหลานเนาะ
จังไรก็อย่าหนึ่งเด้อปู่เด้อ บรรยากาศได้ยินแต่เสียงนกแกกแกกแกกอยู่ไหมครับท่านผู้ชม
สาธุ
อยู่ในป่าในดงเนาะ
ลูกหลานสิขอเขย่า
สาธุ
ธูป ให้ธูปมันฟ่งออก
โอ้มีหอแนวว่างเด้อปู่เด้อ
โอ้ย ว่าไงล่ะ อืม
สาธุ มีหมกเสียบบ่เสียบนำแม่ โอ้เดี๋ยวมาหาปู่อีกรอบรุ่นเดี๋ยวจะเตรียมอันนี้มาให้เนาะ แนวเสียบธูปมาให้ปู่นะเพราะว่า เบิ่งแล้วบ่บ่มีคนมาบูรณาการเราได้นี่ เพราะว่า
ก็สิฮู้แต่แต่ผู้ฮู้
แม่นเพราะว่าปู่นี้
แต่ว่ากับปู่ก็บ่ทันได้มีชื่อเสียงแบบ แบบแบบมันน่าพอคนสิรู้จักจั่งซี้นะ ก็ฮู้แต่ผู้ฮู้แต่ว่าเพิ่นว่า
ตอนนี้บรรยากาศนะครับท่านผู้ชม นะครับ เวลาก็สี่ทุ่มนะครับผมสี่ทุ่มกว่าแล้วนะครับ
ใกล้สิห้าทุ่ม
ใกล้สิห้าทุ่มแล้วนะครับบรรยากาศสีวังเวงนะครับผม เอาที่ปูเด้อยาสูบ
เราจะเขย่าออกเลยเนาะให้เนาะ
แม่น
หรือเราจะจับเอา
เขย่าออกดีกว่า มาเบิ่งว่าปูสิให้ตัวใด หรือว่าให้ธูปตัวใด
สาธุเด้อปู่หมื่น
ปูมีฤทธิ์มีเดชมัน
มื้อนี้วิสุภาพรสิขอเขย่าธูป อยู่ในกล่องนี่แหละ อยู่ในกล่องนี่
ถือว่ามื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้าย
งวดประจำวันที่หนึ่ง
ปู่สิให้ตัวใดล่ะให้มันฟงออกมาเลยเด้อปู่
ให้เป็นคือความฝันของปู่บอกปู่อยากให้มาหา
สาธุ ค่ะ เอ้า บ่ได้เขย่าซ้ำ
รู้แล้วบ่เย็น
รู้แล้ว
ว้าวท่านผู้ชม
กำลังกึกเลย
รู้แล้วครับ
เอ้า
โอ้ นะครับปู่ให้มาแล้วนะครับ
โอ้ยดีเด้อ
ท่านผู้ชม เบิ่งจากสายตาปู่แล้วปู่คือสิลูกหลานมาหา บ่ใครมีคนมาหาปู่ง่ายๆเด้ยามนี้
ค่ะ มีคนกล้ามากพี่น้อง
ได้ยิน บ่มีคนกล้ามานะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอยู่
บ่ค่อยมีคนกล้ามา ยิ่งเป็นกลางคืนจั่งซี้
ในป่า
สิบ่มีคนกล้าเข้ามาเลย
สาธุ ขอสามตัวเด้อปู่เด้อเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
ให้ออกน้ำธูปนี่ล่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกปู่สิให้ตัวใดให้ออกมานำธูปนี่ล่ะ
ค่ะ
ธูปบางอันจุดได้ก็ได้ตัวเดียวก็มีสองตัวก็มีแต่ว่ามื้อนี้ลูกหลานขอสามตัวเด้อปู่เด้อ จะไปฝากพี่น้อง
ให้เห็นให้ชัดให้เจนให้ชัดเจนเลย
แม่น ถือว่ามามื้อนี้มาย้ำรอบแล้วปู่เพราะว่า
อย่าให้ได้เดาเป็นตัวเลขว่าตัวเลขนั่นตัวเลขนี่ให้ออกมาชัดๆเลยเด้อปู่
แม่น ถ้าปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลาน
ค่ะ
เฮงๆปังๆได้ลูกหลาน มาหาปู่อีก
ค่ะ
หาแนวมาให้ปู่เนาะ
ค่ะ
อาจสิมาต่อเติมอิหยังให้ปู่เพราะว่า
เล็กๆน้อยๆ
สิขอ
ขันออก คือ
แม่น
คือปู่ให้
แม่น
แม่นลูกหลานสิบ่ถูกแต่ว่าขอให้ เอฟ ซี กับผู้เพิ่นเบิ่งบ่ถูก
เอฟซีเพิ่นถูก แม่นให้เพิ่นได้แปลได้เบิ่งให้เพิ่นได้ถือเด้อปู่เด้อสาธุ
ค่ะ เพราะว่าสิเป็นสองตัวเนาะสามตัวก็ให้ถูก วางสิซะเพราะว่าสามตัวมันก็ก็สิกินยากแน่
แม่น
อืม
ฮะ ปูใส่ทองเส้นบางแง่หนึ่งเห็นบ่ ฟังแต่ซื้อแล้วเป็นยังปูหมื่น
ปู่หมื่น
นะครับบ่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมครับ เป็นศาลใหม่ที่ผมได้เพิ่งมาเจอนะครับท่านผู้ชม
มาเป็นครั้งที่สอง
มาเป็นครั้งที่สองนะครับผม ในใจก็อยากมาครั้งเว้นอยู่แต่ว่าต้องเอากับค่าเฮ็ดงานเนาะ
ค่ะ
ก็เลยบ่มีเวลามา
มาบ่ฮอดเพิ่น
มาบ่ฮอดเพิ่นเพราะเพิ่นก็อยู่ไกล
ค่ะ
นะครับเธอสิมาฮอดพี่น้องเอ้ยก็ออกจากบ้านมาก็สองทุ่มนะครับผมเธอสิมาฮอด เอาตรงๆเด้อปูเด้อ โอ้มันเลขเจ็ดมาอีกแล้วเด้อ
เอาอีกแล้วบ่ เจ็ด เจ็ดนี่นะ
เจ็ดมาอีกแล้ว
เจ็ดเจ็ด เป็นเลขที่มาแรง เลขเจ็ดนี่เป็นเลขที่มาแรง
ได้ยินเสียงหยังบ่ ตุ๊บตุ๊บ
อย่าปาก อย่าปาก เฮาอยู่ซื่อ
ได้ ได้ยิน
ได้ยินก็อย่าปากเฮาอยู่ซื่อ
เสียงดังตุ๊บตุ๊บเลยเหรอ
อยู่ซื่อ
อืมมันนั่งตัวนี้จะทีเดียวตาเด้อลูกหลานมาดีเด้อมันลูกหลานมา ขอโชคขอลาภนำปู่ได้มื้อนี้ รับหูรับทราบเด้อแม่นางธรณี เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมไปส่องตัวเลขนะครับไปส่องตัวเลขบริเวณปู่เนาะครับเนาะ
เออปู่
เพื่อท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขอีหยัง แม่นบ่เพราะว่าคนเฮานี่เห็นบ่คือกันเพิ่นว่านะครับ อันตัวก็ต่างหากแต่ว่าสิพาส่องตัวเลขปู่นะครับ ตรงนี้ว่าในเป็นศาลนะครับผมเพราะว่าตอนที่ผมมาที่แรกอีหลีผมเห็นแต่หุ่นปู่นี่ตั้งอยู่จังซี่ แม่นบ่
ค่ะ
ถ้าเกิดว่า ผมมีโอกาสได้ผมสิ มาเฮ็ดเป็นศาลหน่อยๆให้ปู่อยู่ เพราะว่า ให้เพิ่นไว้จังซี่ครับ แต่ถ้าบอกธรรมชาติเพิ่นก็อยู่จังซี่เนาะ
เพิ่นก็อยู่จังซี่ก็ธรรมชาติ
แต่เราก็อยากสร้างความเจริญให้เพิ่นนำ
อืม
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปส่องตัวเลขนำกันครับผมท่านผู้ชม มา เบิ่งใกล้ๆนำกันนี่ปู่หมื่น
เอาใกล้ๆเลย
ปาดเลขเจ็ดมาเต็มทีแล้ว เจ็ดนี่ชัดเจนแห้งนะครับผมท่านผู้ชม
ก็ถ้าเฮาขอว่าให้ออกมาชัดๆว่าเบิ่งคลิปหรือว่า เอฟ ซี ที่มาเบิ่งคลิปเนี่ยเพิ่นก็สิบอกว่ามันเลขไม่ชัดไง
อืม
แต่ว่าตัวนี้ถ้าเฮาขอว่าอย่าให้ เลขจาง
เอาให้ชัดๆเด้อปู่เด้อ
เอาให้ ชัดๆเลยเอาให้แจ้งๆให้เห็นเห็นคักๆน่ะ
เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นก็สิได้เห็นให้คักๆเลขเจ็ด
ค่ะ
เบิ่งสายตาปู่แต่ละครับท่านผู้ชม อืม เบิ่งบริเวณโต๊ะปู่มีหยังเนี่ย
เอาเอามุมนั้นละพอดีเลยนิ่ง
ปู่หมื่นสมซาสมเด้อเด้อปู่เด้อ
มาลุ้นตัวที่สอง
ตัวแรกเจ็ดมาแล้วครับผมท่านผู้ชม
หลักหน่วยเป็นบ่ตัวนี้
แม่น
หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยบ่
อืมเบิกปูไกลๆน้ำกันครับป๊าดเลขเจ็ดชัดเจนให้เนาะ
ตัวที่สองตัวที่สอง
ถือว่าปูให้มื้อนั้นต้องไปหาไปหาปู่สม
เฮ้ย
เฮ้ยยังวะเอาแล้วเอาแล้วนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้มื้อนั้นต้องไปหาปู่สม
ค่ะ
ไปหาปู่สมปู่สมก็ให้เจ็ดมันบ่
ก็ให้เลขเจ็ด
เจ็ดหนึ่งไหม
หนึ่งเจ็ด
จำได้บ่ที่ว่า
เจ็ดหนึ่ง
ที่ว่าเลขอยู่ในกางเกงปู่สมอ่ะ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าจุดธูปเขาก็ได้หนึ่งแต่ว่า เอฟ ซี เห็นเป็นศูนย์หลายคนเห็นเป็นเห็นแต่เป็นศูนย์นะ
เอฟ ซี คอมเมนต์มาบ่
แม่นค่ะมันสิได้ศูนย์ห้าเจ็ดเนาะโอ้หนึ่งห้าเจ็ดแต่ว่า
อืม
เอฟ ซี ว่าเห็นเป็นศูนย์ห้าเจ็ด
อืม
เอา
กะกะบ่เป็นหยังก็เห็นต่างคนต่างมุมมองนะครับท่านผู้ชม
เอา หลุดตัวนี้เลขสี่แน่นอน
หืม
น่าจะเลขสี่
เอาสันเลยบ่ปู่อืมอย่าสูบปู่ดาบหรอกม่วนใหญ่เด้อปู่เด้อ
สี่มาสี่มา
สังเกตบ่ว่าธูปบ่ไหม้ดอกหนึ่ง
อืม
ครับท่านผู้ชม
ยืน ยืนเลยหนึ่ง
ธูปบ่ไหม้ดอกหนึ่งนะครับ
ยืนหนึ่ง
อ๋อผมก็เริ่มเปิดไฟเนาะ เอฟ ซี จะเห็นหงบ่บุล่ะเริ่มเปิดไฟว่างั้น
เห็นเรา
เจ็ดสี่ หลอกกันน้องมาหาปู่หมื่นเท่าไหร่ตัวไหน จำบ่ได้เลย
แต่ก็เลขสวยคือกัน
เลขสวยเลขสวย
รอบแรกที่เฮามาน่ะ งามคือกัน
นี่ สมกับความฝันของปู่เลย
อืมชัดเจนเลยเป็นบ่
ปู่ให้แบบชัดเจนเลยครับท่านผู้ชม
อืมบ่ได้บ่ได้เดาบ่ได้หยังยาก
บ่บ่ได้เดาว่าหยังยากเลยครับผม
เห็นชัดเจน
มารอบนี้ตัวเลขชัดเจนหมดเลย
ค่ะ
นะครับ ถ้าเป็นดังความฝันอีหลีเด้อปู่เด้อสาธุ ให้ลูกหลานลำๆรวยๆเด้อ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศเพิ่นก็ตั้งตารอคอยได้มื้อนี้ ช่องบ่าวศักดิ์ขะหล่นนี่มาเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี นะครับผม
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเลย
ค่ะ
เพราะว่าไปหม่องใดมีแต่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ถ้าเฮาบ่ได้มาลบหลู่เพิ่นแต่อย่างใดเนาะ เฮาก็
แต่เฮามาดี
มาดีมาขอโชคขอลาภเพิ่น
เฮามาดีเฮาก็มาขอดี
เฮาก็มีแนวมาเซ่นมาไหว้เพิ่น
ๆค่ะ
บางเทื่อเพิ่นอาจจะอยู่ในป่าในหยังบ่ค่อยมีคนมาพ้อเพิ่น
อืม
แม่นบ่
แต่เฮาเฮามาเพิ่นก็ดีใจแล้ว
เฮามาเพิ่นดีใจแล้ว นะครับผม แต่ก่อนบ่ให้เลขแม่นนี่ตามที่ได้ยินเขาบอกมา
อืม
ปู่หมื่น
แต่หลังๆมาก็มีแต่คนยากก็มาบ่ฮอดก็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 ผู้เพิ่นได้เพิ่นก็คือได้
แม่นครับ แม่น
ผู้บ่รู้ก็มี คือในบริเวณนั่นน่ะ
แม่น
แต่ว่าปู่น่ะเพิ่นสิเป็นคนใจดีนะ
แม่น ตัวนี้เป็นศีลเก่านี่ถือเป็นศีลอิหยัง ศีลของ คนโบราณ
เดี๋ยวตัวนั้นค่อยว่ากัน
อืม เทื่อ
ลุ้นตัวที่สาม
ก่อนเพิ่นสิมีหุ่นมาหยังมาวางไว้นี่เพิ่นต้องมีที่ไปที่มาของเพิ่นเดะ สถานเพิ่นบ่เอาหุ่นมาวางดอก ต้องมีให้เห็นสักอย่างแท้ล่ะ ขาดมื้อนี้บ่มีลมบ่มีหยังเลย
สถานที่สถานที่แต่ละสถานที่ก็ย่อมมีที่ไปที่มา
แม่น
ต้องมีเหตุและผล มีที่ไปที่มา ถึงสิ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดขึ้นมาเองโดยแบบแม่นบ่
เฮ็ดขึ้นมาเอง บ่ได้
บ่ได้
เนี่ย
ตัวที่สาม
ลุ้นลุ้นลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม
รุ่นตัวที่สาม ว่าสิเป็นหยัง
นะครับโค้งสุดท้ายแล้วปู่หมื่นจัดให้เต็มๆเลย นะ ถ้าปู่บ่ได้เข้าฝันลูกหลานก็บ่ได้เดินทางมาหาปู่ที่ปานนี้
แม่นค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะมาขอนำตั้งแต่มาพ้อปู่นี่รู้สึกว่า มีความผูกพันเลย
อืม
อยากมาหาปู่อีก
อยากมาหาอีก
ในใจก็อยากมาหาเพิ่นงวดละเทื่อ
อืม
งวดละเทื่อเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมแต่ว่า ที่มารอบที่สองนี่คือเพิ่นเข้าฝัน นะครับท่านผู้ชมครับ คือปู่เขาฝันว่าอยากให้กลับมาอีกแน่
อืมมาเบิ่งหยังนี่ปู่ว่า
มาเบิ่งอีหยังให้มันชัดเจน
อืมมาเบิ่งอีหยังนี่เอ้า
เป็นดังคำฝันเลยครับผมเจ็ดสี่นี่ชัดเจนมากๆเลย
ปู่ว่า มาเบิ่งอีหยังนี่เหมือนกับ ปู่อยากให้มาเบิ่งอีหยัง
อู้อยากเห็นตูบแตกแห้งว่ะ
โอ้ย
นี่แม่ท่านผู้ชม เลขสี่แตกออกมาเลยเมื่อกี้เอา ปึ๊บเลยแม่เมื่อกี้แม่
มันพองมันพอง
เออเลขสี่พ่องมาเลยครับผมท่านผู้ชม
ตัวที่สามเป็นอย่างน้อย อย่าว่าศูนย์เด้
หืม
อ่ะว่าเลขหยังอ่ะว่าว่าซักว่าเลขหยังเอ้า
ผมคิดว่าเป็นเลข เลขเก่า
อย่าว่าศูนย์เด้
ท่านผู้ชม อยู่ในตัวปูอ่ะเพื่อเห็นตัวเลขก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อครับเด้อ
แต่จำบ่ได้ว่ามารอบนั้น ได้เลขหยังแต่ว่าเหมือนกับ เลขซี่ว่าเลขสวยอ่ะ
รอบคนเที่ยวมาเนาะ
แม่น เลขเลขพอแล้วนั่นพอแล้ว
เอาแม่นๆเด้อปูเด้อเอาเต็มๆไปโหลดเด้อปูโค้งสุดท้ายแม่นไกลเป็นปานใดก็สร้างโรงแรมก็จะเดินทางมาหา
เลขสวย เลขศูนย์อ่ะ
ฮะ
ศูนย์
ศูนย์หรือเก้า
ศูนย์
ศูนย์ดิ
เจ็ดสี่ศูนย์ บอกนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้สรุปก่อน
ศูนย์นะ ศูนย์มานะ
ให้สรุปก่อน
ศูนย์วิศวพรเนี่ยมั่นใจเลยล่ะ เลข ดัง
แม่นบ่
อ้าที่โจ
ท่านผู้ชม
บ่คิดเลย ชัดเจนบ่
ให้สรุปก่อน
ชัดเจนบ่ เบิ้งเบิ้งคักๆเอา
ก็ย้อนปูฝันอยากให้มาหาเนาะปูเนาะ โอ้
คักบ่บัด
คักเอาโหลด
คักเอาโหลดเด้อบัดพี่น้องเอ้ย
คักเอาโหลดซ้ำซื้อสองเอาโหลด
คันออกตัวนี้นี่บ่
สังเกตเลขซีนะครับผม ผุ
ผู้กลางเนาะ
พองขึ้นเลย
เจ็ดสี่ศูนย์
อืม
สี่ศูนย์กับมาได้
สาธุเด้อปูเด้อ
สี่ศูนย์กับมาได้เจ็ดศูนย์กับมาได้
เป็นบุญตาเด้อปูเด้อ สมซาสมเรือสมกับปูไปเข้าฝันอีหลีเลย
ถือว่าเลขเนี่ยตรงกับหลายสำนักเลย
สี่ศูนย์นี่บ่
สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์
ไอ้เหี้ย ผู้ชมสรุปตัวเลขแล้วนะครับผมเจ็ดสี่ศูนย์นะครับ ก็ นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทย นะครับผมงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมท่านผู้ชม นะครับเมื่อนี้เดินทางมาหาปู่หมื่นเป็นครั้งที่สอง
ค่ะ
นะครับ ด้วยตามความฝันนะครับผมปู่บอกว่าอย่ามาเบิ่งมาหนีแน่มาเบิ่งอีหยังนี่เพิ่นว่า นะครับก็ได้มาหอยมาถึงแล้วตัวเลขก็ได้ ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ชัดเจนอีหลีครับบ่มีหม่องพิวเลย
เห็นเห็นคักยังว่าแจ้งคัก
สี่เจ็ดศูนย์เต็มเต็มบ่ต้องแปลเป็นตัวอื่นเลยเป็นตัวอื่นนี่ยาก
แจ้งก็ยังว่าแจ้งคักยังว่าเลขอะแบบบ่ต้อง
เอา
เติมมาเดาว่า
ก็ให้แม่นๆเด้อปู่เด้อเฮงปังๆนะครับผมก็สิได้ มาหาปู่อีกเด้อบาดนี้ ไกลปานใดลูกหลานก็สิเดินทางมาคือเก่านะครับผม
ค่ะ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หม้องนี้อุ้ย
บ่เป็นหยัง
โอเค
งาไม้
โอเค
งาไม้งาไม้งาไม้
โอเคท่านผู้ชม โอ้แม่งโอ้
งาไม้อุ
ยเนาะโอ้ยบริวารปู่
้ยบริวารปู่เต็มเลย
เอ้าบ่เป็นหยังดอกปู่เพิ่นอืม หมู่วิดอกว่าเฮามาหาเพิ่นสองรอบแล้ว ลูกหลานสิเดินทางกลับเด้อปู่เด้อสิกลับลาที่สไลด์ได้บัด ให้ปู่นำเบิ่งนำแยงลูกหลานตลอดปลอดภัย ให้หม่องใดก็ตลอดปลอดภัย มาหาปู่
แต่ว่าที่สำคัญ ที่สำคัญก็ให้โชคให้หมาน
ให้โชคให้มาเด้อปู่เด้อ
อ่าเอฟ ซี เฮาขอให้โชคให้หมานทุกคน
แม่น ผมบ่ถือก็บ่เป็นหยังให้ เอฟ ซี เพิ่นถือ
ค่ะ
นะครับผมที่เพิ่นติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักโรดให้เพิ่นมีโชคมีลาภนำปู่หมื่น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หม่องนี้นะครับผมไกลปานใดลูกหลานก็สิเดินทางมาหาปู่คือเก่า
ค่ะ
นะครับผม
เอ้า
เอา ลาปู่ตัวบัด
ก็สิกลับตัวบัดนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะปู่ก็ให้ล่ะ
แม่น เอาเอาท่านผู้ชมเบิ่งกันชัดๆนะครับผมโค้งสุดท้ายอีหลีอีหลอ
เห็นเบิดล่ะ ปู่ ปู่ก็ให้แบบคักเอาโลดแล้วล่ะเอ้า
ปู่ให้แบบคักเอาโลดแบบบ่ต้องแปลเลย
แบบสไตล์คักเอาโลด
เจ็ดสี่ศูนย์ชัดๆเลยนี่ครับท่านผู้ชม
เทียนก็สิเบิดล่ะเฮาก็สิได้กลับบ้านเด้บัด
อยู่จุดเทียนเบิดเนาะเอาเนาะ ลูกหลานสิเดินทางกลับละสีสไลด์เด้อปู่เด้อยังไงกะ ให้ปู่นำเบิ่งนำแย่งลูกหลาน เฮงๆปังๆสาธุสาธุนำกันเด้อท่านผู้ชมนะครับผม ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดด้วยกันแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับท่านผู้ชม บ่าวศักดิ์ก็จะได้มาหาปู่เมินอีกนะครับผมท่านผู้ชมฮะ เอาสมิงสกอนเนาะวิสุภพรเนาะเฮาสิเมื่อบานได้บาน
ค่ะ เมื่อตัวดึกแล้วเนาะ
ไป ลาปู่เฮาบัดนี้ เมื่อเด้อเด้อปู่เด้อ